ครับ พบกัน อี พี สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในการมอนิเตอร์ Windows Server นะครับ โดยการใช้ WMI ซึ่งคลิปก่อนหน้านู้นเราจะใช้ เอส เอ็น เอ็ม พี ในการมอนิเตอร์ ซึ่งจะมองเห็นใน สถานะ ที่ยังไม่เยอะมากนักนะครับ ฉะนั้นถ้าเราใช้ WMI เนี่ยสามารถที่จะมอนิเตอร์สถานะต่างๆของ Windows Server ได้ ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียว ซึ่งจากแลบของเรานะครับ ฝั่งซ้ายก็คือ PRTG Server ของเราเช่นเคยครับ ซึ่ง ไอ พี address ก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หก จุด สอง หนึ่ง ศูนย์ จุด สอง สอง ศูนย์ ส่วนฝั่งขวาก็คือ Windows Server นะครับ ซึ่งจะเป็น Windows Server สองพันสิบหก อาร์ ทู ไอ พี address ที่ใช้งานตอน ในแลบนี้ก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หก จุด สอง หนึ่ง ศูนย์ จุด สอง สอง สี่ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูการ ตั้งค่าให้กับ PRTG เพื่อ Monitor Windows Server เรากันครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า PRTG แล้วครับ ทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ โอเค ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ คลิก Device ไป จากครั้งที่แล้วเรา Monitor ไอ ไอ เอส แล้ว นี่เรา Add Sensor เพิ่มได้เลยครับ ซึ่งเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวกัน ฉะนั้นคลิกไปที่ Add Sensor นะครับ แล้วไปที่ Windows Target ของเราก็คือ Windows แล้วก็ WMI เดี๋ยวเรามาลองมอนิเตอร์ในส่วนของ Free Disk Space ตัวนี้มีการใช้งานเยอะสุด การแนะนำ recommend คลิกเข้าไป ก็จะมีบอกว่า Monitor Disk Space Create ไปได้เลยครับ โอเค เราก็จะได้เซ็นเซอร์เพิ่มมาหนึ่งอันแล้ว ลอง add ดูเพิ่มเติมครับ add sensor Windows WMI ลอง ซี พี ยู load จะมี ซี พี ยู load ก็ create ได้เลยครับผม โอเค เราก็จะได้ ซี พี ยู เพิ่มเข้ามา ลอง add เพิ่มเติมครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งหมดนี้ก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ สามารถที่จะเข้าไปมอนิเตอร์ ได้หมดเลย ซึ่งจะ มีความสามารถ ที่เยอะกว่า เอส เอ็น เอ็ม พี ครับ เนื่องจากว่า ดับเบิลยู เอ็ม ไอ เป็น service ที่มากับ Windows อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสามารถย่อมเยอะกว่า เอส เอ็น เอ็ม พี ที่เป็น Standard ทุก โอ เอส นั่นเองครับ เราลองมาดู Physical ไอ โอ คลิกเข้าไป ก็ Create ไปได้เลย ครับ ลองดูเพิ่มเติม Add Sensor บี เอ็ม ไอ มี Free Disk Space ออกไปแล้ว ดับเบิลยู เอ็ม ไอ Memory นะครับ คลิกเข้าไป ก็ Create ไปได้เลย ครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้เราเลือกใช้งาน เยอะเลยทีเดียว อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะ มอนิเตอร์อะไรได้บ้างครับ คลิกให้ Scan Now ลองคลิกไปที่ Free Disk Space ดูครับ ที่เรา add เข้าไปเมื่อกี้ สามารถมองเห็นอะไรได้บ้าง ก็จะมีบอกว่า Drive C เรา มี disk อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ ใช้ไปเท่าไหร่ ซี พี ยู ดูอะไรได้บ้าง ก็จะมี ซี พี ยู ดู Core ซี พี ยู ได้นะครับ Processor หนึ่ง Processor สอง ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง หรือว่า Memory นะครับ ก็จะมี Memory ที่ใช้งาน สูงสุดเท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่ Disk ไอ โอ Disk ไอ โอ ก็ โอเค นี่ดูได้ค่อนข้างเยอะเลย มี Disk Transfer เท่าไหร่ Disk Read อ่านข้อมูล ไอ โอ เท่าไหร่ ต่างๆก็สามารถที่จะ มอนิเตอร์ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่ต่อยอดในการตั้งค่า alert ต่างๆ หาก Disk ไอ โอ มีการใช้งานที่เยอะ ซึ่งแน่นอนว่า ซี พี ยู หรือ แรม อาจจะยังคงเหลือเยอะ แต่หาก Disk ไอ โอ มีการใช้งานที่ ใกล้จะเต็ม limit ของมันก็จะทำให้ระบบช้าได้เช่นกัน ครับสำหรับ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ นี้ก็ลองไป Add Sensor กันดูครับว่าเราต้องการจะมอนิเตอร์อะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ